ได้หลายอย่าง
เขาขายในขวดตอนนี้แหละเลย
โอ้ยทุกคนรู้จักไหมครับนี่อะไร มันคือถั่วแระครับ หากินยากมากเลยนะ ปัจจุบันนะครับ นี่เมื่อก่อนเราจะเห็นตามสี่แยกไฟดงไฟแดงหรือว่ามัดขายอยู่ตามตลาดนัดนะครับเฮ้อแม็กลุยสวนพิษณุโลกอำเภอวังทองครับ มานี่เลยมาดูสวนถั่วแระนี่ดูดิมันเหมือนต้นหมามุ้ยเหมือนกันเนาะดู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 เอาจริงเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ยโอ้แบบนี้ สวัสดีครับพ่ออ่ะไปหาพ่อก่อนพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อ นี่คุณพ่อเพื่อนแม็กเองนะครับเนี่ยพ่อเพื่อนแม็กเขาโพสต์ลงเฟซไงว่าแบบว่าบ้านมีสวนถั่วแระแม็กเลยเฮ้ยไม่เคยเห็นต้นถั่วแระเลยอยากเห็นต้นถั่วแระมากนะครับนี่คุณพ่อปลูกเยอะไหมพ่อ
ก็ประมาณตอนนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณ2 งานกว่านี่
สองงานกว่าๆนี่คือของพ่อหมดเลยเนาะ
ครับ
โอ้ใช้เวลาปลูกนานไหมครับถั่วแระอย่างนี้
ก็ประมาณ2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าๆอ๋อวูถั่วแระนะไม่เคยเห็นเลย ตอนนี้แทบไม่มีใครเขาปลูกแล้วนะพ่อเนาะ
น้อยมาก
น้อยมาก เออ นี่เก็บได้ยังพ่อ
นี่เก็บได้กำลังเริ่มเก็บได้เลย
อ๋อนี่เก็บได้แล้วใช่ไหมอย่างนี้คือเอาไปต้มกินได้เลย
ได้เลย ได้เลย
โอ้ถั่วแระนี่คือ ตอนแม็กนั่งรถจากน่านมาพิษณุโลกนะนั่งหาข้อมูลอยู่ครับ เมื่อก่อนนะเรากินแต่เราไม่เคยรู้ข้อมูลมาเลยนะไอตัวถั่วแระเนี่ยจริง ๆ แล้วว่ามันมีประโยชน์เยอะมากเลยนะครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขากินเป็นของกินเล่นเลยนะถั่วแระญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับ จริง ๆ แล้วมันช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับเขามีไฟเบอร์สูง มีโปรตีนที่สำคัญต่อร่างกาย คนที่ทานพวกวีแกนเขาเรียกอะไรนะ มังสวิรัติมังสวิรัตินะครับ สามารถทานถั่วแระนะครับ แทนโปรตีนได้เพราะมีโปรตีนสูงมาก แล้วก็มีวิตามิน A วิตามิน A บำรุงสายตาวิตามิน B วิตามิน C และวิตามิน K โอ้โห เยอะมาก วิตามิน C ก็ไม่ต้องพูดแล้วมั้งแต่คนรู้จักเนาะ เสริมภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีแมกนีเซียมด้วยนะ มีแคลเซียมอีก
ฟอสฟอรัสอีก
ฟอสฟอรัสอีก อะไรอีกอะ
โอเมก้า3
ฮะ มีโอเมก้าด้วยเหรอ
ใช่กรดไขมันโอเมก้า3
เฮ้ย จริงดิมีเนี่ยนะ
ใช่
เดี๋ยวงี้เรากินแต่ถั่วแระไหมเราไม่ต้องไปกินปลาไม่ต้องกินอะไรแล้วไหมมีทั้งแคลเซียม มีทั้งโอเมก้า
ใช่เพราะกินแทนเนื้อสัตว์ได้
แต่ตระกูลถั่วมันเอามาทำได้
ตระกูลถั่วเขาทำไอ้
เอา เฮ้ย มันเป็นของพื้นบ้านมากแต่ประโยชน์เยอะแต่ทำไมคนไม่ค่อยรู้นะเนี่ยขนาดเราว่าเราเป็นคนแบบว่าทำตัวฉลาดมากแต่เรายังไม่รู้เลย แล้วทำไมมันเริ่มหายไปอะเป็นเพราะอะไรมันขายถูกเหรอมันขายถูกเหรอพ่อ
มันไม่สมัยก่อนทำเม็ดขายอย่างเดียวเอาเม็ดส่งโรงงานเลย
อ๋อก็ไม่ส่งโรงงาน
ทำเจ้าเจี้ยวถั่วเน่าอะไรสารพัดหมด
อ้าวเต้าเจี้ยวคือใช้เม็ดอันนี้เหรอครับ
นี่แหละเขาไปหมักต้มหมักแล้วก็เป็นเจ้าเจี้ยวเลย
เหรอ อันนี้คือเอาไปทำเต้าเจี้ยว
ได้นี่แหละนี่แหละเจ้าเจี้ยว
เอาเพิ่งรู้นะ แล้วไปทำอะไรได้อีกไหมพ่อ
หลายอย่าง
น้ำเต้าหู้อันนี้ปะใช่ไหมน้ำเต้าหู้เขาใช้อันนี้ปะหรือว่าน้ำเม็ดถั่วเหลือง
น้ำเต้าหู้ก็ไปถั่วเขียว
ถั่วเหลือง
อ๋อไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
ถั่วเหลืองได้หมดนี่ก็ได้ นี่ก็ได้
อ๋ออันนี้ก็ได้
ได้
แล้วเต้าหู้ที่เป็นเต้าหู้ก้อนอ่ะ
เต้าหู้ก้อนนี่แหละ
ใช่นี้ใช่ไหม
ใช่
ก็โรงเจเขาใช้อย่างนี้กัน
อ้าว อ๋ออันนี้เหรอ
เต้าหู้
เขาไปทำเนื้อสัตว์อะไรได้ตระกูลถั่วได้หมดแหละ
เต้าหู้แล้วก็ เขาก็เรียกถั่วเน่าทาง ภาคเหนือเขาทำกินนะถั่วเน่าถั่ว
อ๋
โปรตีน
เน่ ทางนี้ไม่เข้าทำกิน
อ๋อ ที่ว่าเขาเป็นโปรตีนเกษตรก็คือถั่วแระนี่หรอ
นี่ถั่วเหลืองนี่แหละ
โอ้โห
มีสองถั่วถั่วเขียวกับถั่วเนี่ยแต่ถั่วนี้ตัวใหญ่จะเจ้าเจี้ยวเยอะ
อ๋อ
เจ้าเจี้ยวจะเป็นเม็ดใช่ไหมเขาทำสะอาดเลยแล้วก็ มาเจ้าเจี้ยวขายปัจจุบันถึงบัดเนี้ยเป็น100 ปี
โอ้
<laughs> เจ้าเจี้ยว
อ๋อเพิ่งรู้เนี่ย
อร่อยมากเลยแค่ต้มใส่เกลือเลยนะ
ก็สมัยของพี่กายกำแพงใช่ไหม
ครับ
เขาจะเป็นอาชีพทำแต่เขาขายเม็ดเป็นตันเป็นอะไรเลยแห้งๆทุบกันสีกันเดี๋ยวนี้เขาเลิกทำไง
อ๋อ อ๋อ นอกจากเม็ดมันจะมีประโยชน์แล้วนะที่อีกอย่างหนึ่งที่แม็กนั่งหาข้อมูลทางเชียงใหม่อะครับ เขาเด็ดยอดไปกินกับเด็ดยอดกับฝักอ่อนๆแบบเนี้ยต้มจิ้มน้ำพริก แล้วก็สมัยก่อนนะครับเขาใช้ใบเนี่ยชงชาได้นะครับใบเขามีฤทธิ์ช่วยแก้ท้องเสียด้วยนะครับรวมถึงรากก็มีฤทธิ์นะครับช่วยเขาเรียกอะไรแก้การอักเสบนะครับกินแบบว่าเขาเรียกเป็นยาบำรุงกำลังเพราะว่าตั้งแต่ใบยันรากอ่ะเขามีแมกนีเซียมและโพแทสเซียมสูง แล้วก็มีไอสังกะสีใช่ไหมสังกะสีเนาะธาตุเหล็ก
เหล็ก
ช่วยในเรื่องของการบำรุงกำลังแล้วก็เร่งระบบเผาผลาญ เขาเรียกอะไรนะหมอจีนโบราณอ่ะเขาจะเรียกถั่วลิสงเอ้ยไม่ใช่ถั่วลิสงถั่วแระว่าเป็นยาชูกำลัง
ถั่วแระ จ้ะ
โบราณเขาก็เรียกถั่วกาแฟก็เรียกไง
อ๋อ
มัน
ทำไมอ่ะ
มีสองอย่างถั่วกาแฟมันจะมีเม็ดเหลืองกับเม็ดดำกินเหมือนกัน ก็กาแฟ
เอาไปคั่วเหมือนกาแฟเหรอพ่อ
คั่วมันคั่วเขาเรียกถั่วกาแฟแต่เขาทำกาแฟไม่รู้
แล้วมาบดเหรอ อ๋อ
มันก็เขาทำคั่วให้นั่นแล้วก็นึ่งก็อบ
เม็ดมันคล้ายกาแฟเหรอพ่อ
มันจะมีสองอย่างนะมันมีเม็ดดำกับเม็ดเหลืองนะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้มันแบบเม็ด
แต่
นี่มาดูเม็ดสดๆใกล้ๆดีกว่า
เหลือง
พันเม็ดเหลือง
ป่ะมานี่
น้ำไปค่อยเหลืองหนูต้องเอาแกะไอ้ที่ฝักเหลืองหน่อยเหลือง
จากต้น นี่
ฝักใหญ่ๆเม็ด
นี่อุ้ย
แน่นๆ
นี่แน่นมากครับโอ้เม็ดสวยมาก อ่ะนะครับถ้าใครเห็น คลิปนี้แล้วอยากกินขึ้นมารีบไปหามากินกันเลยครับประโยชน์มันเยอะมากเลยอ่ะเพิ่งรู้นะของกินเล่นสมัยโบราณโอ้นี่ไงเม็ดเหลืองๆนะครับนี่
ยาละลายสารพิษ
โอ้ของกินเล่นสมัยโบราณนะครับแต่ประโยชน์แบบสรรพคุณมหาศาลมาก แม็กไปแล้วดีกว่าตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับถั่วแระประโยชน์เยอะมากวู้ <laughs> บ๊ายบายครับ